ร่ายยาวอำลาช่องเจ็ด ปิดฉากอยู่นาน สิบเจ็ด ปี เชื่อว่าหลายคนคงจะรู้จักคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดีสำหรับแจ็คศรีสุพางค์ธรรมาวุฒิผู้ประกาศข่าวหญิงคนดังของช่องเจ็ดทำหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการเช้านี้ที่หมอชิด และข่าวเย็นประเด็นร้อน แต่ล่าสุดเป็นข่าวที่น่าใจหายมากๆ เมื่อทางด้านแจ็คลาออกจากช่องเจ็ดหลังอยู่มานาน สิบเจ็ด ปีทำเอาแฟนคลับหลายคนถึงกับตกใจไปตามๆกัน เพราะก่อนหน้านี้เจ้าตัวก็เพิ่งได้ออกมาโปรโมทรายการใหม่ ด้านกายสวีทลีลพงษ์วัฒนา ผู้ประกาศร่วมช่องของแจ็ค ได้ออกมาโพสต์ข้อความอำลาแจ็คศรีสุพางค์ผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวเอาไว้ว่า เริ่มต้นเส้นทางใหม่ในชีวิตศรีสุพางค์ธรรมวุฒิ หลายคนคงคุ้นกับชื่อนี้ เพราะผู้หญิงคนนี้ทำหน้าที่ผู้ประกาศข่าวช่อง เจ็ด เอช ดี มาเกือบ สิบเจ็ด ปี เมื่อเกือบ ห้า ปีที่แล้ว ผมรู้ว่าจะได้มาอ่านข่าวกับพี่แจ็ค รู้สึกตื่นเต้นอย่างบอกไม่ถูก ที่ได้มานั่งอ่านข่าวด้วยกันกับคนทำงานชั้นครู อุ่นใจและมีความสุขทุกครั้งที่ได้ทำงานร่วมกัน มีหลายคนพูดกับผมว่าผมโชคดีที่ได้ทำงานที่รัก และลึกๆในใจผมโชคดีมากกว่านั้น ที่ได้ทำงานกับเพื่อนร่วมงานที่น่ารัก ช่วยเหลือกัน ทำงานเป็นทีม เพื่อให้งานเป็นไปตามเป้าหมายที่วางไว้ วันนี้เป็นวันที่ทำงานวันสุดท้ายของพี่แจ็คศรีสุพางค์ช่อง เจ็ด เอช ดี ผมได้อ่านข่าวคู่กับพี่แจ็คตั้งแต่เช้านี้ที่หมอชิด มาจนถึงข่าวเย็นประเด็นร้อน ระหว่างที่ทำงานด้วยกัน เราไม่ได้พูดคุยเรื่องการทำงานวันสุดท้าย เพราะกลัวว่าจะพากันน้ำตาซึมจนทำงานไม่ได้ แต่เราก็รับรู้ถึงความรู้สึกที่มีอยู่ด้วยกัน ขอให้พี่สาวของผมคนนี้ ประสบความสำเร็จในเส้นทางใหม่ที่เลือก คนอย่างพี่แจ็คไปอยู่ที่ไหนก็มีแต่คนรัก ช่วยเหลือสนับสนุนสำเร็จทุกอย่างแน่นอน